นี่กำลังจะฉีดวิตามินผิวนะครับ สแกนกล่องกด QR code ตรงนี้นะครับ เอาโทรศัพท์ขึ้นมาครับลูกค้า
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นตรวจสอบเป็นของผลิตภัณฑ์ที่เป็นของแท้นะครับ
อ๋อ
อืม
เราจะสามารถตรวจสอบจาก QR code ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ถ้ากล่องยังไม่เคยสแกนเลยเขาจะบอกว่า สแกนเรียบร้อยเปิดใช้งานเรียบร้อยแต่ว่าถ้าสแกนซ้ำอีกเขาก็จะบอกว่า
มีการใช้มาแล้ว
QR code นี้สแกนมากกว่าหนึ่งครั้งก็คือเหมือนผ่านการใช้งานมาแล้ว
ครับผม
แต่อันนี้มันจะขึ้นว่า ของแท้100%
ใช่ครับ อันนี้ลูกค้านำกล่องกลับบ้านได้เลยครับ
ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับเรามาฉีดวิตามินผิวนะครับผมที่ Meso นะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้นะครับเรานะครับกำลังฉีดวิตามินนะครับซึ่งนะครับเป็น วิตามินสูตรอะไรนะครับ
เป็น Korea White Perfect สูตรเข้มข้นของทางคลินิกครับ
โอเคครับตอนนี้ครับใช้เวลานานเท่าไหร่ครับคุณหมอ
ตัวนี้ใช้เวลาอยู่ที่ 10-15 นาทีครับ
อืมแต่ความรู้สึกตอนนี้นะครับเวลาที่ฉีดเข้าไปในเส้นเลือดรู้สึกแบบเย็นๆนะครับ แล้วก็รู้สึกกลิ่นวิตามินขึ้นจมูกนิดนึงนะครับตอนนี้
ใช่ครับจะมีกลิ่นของวิตามินรวมวิตามิน B เขาจะมีกลิ่นพวกนี้อยู่แล้วแล้วเวลา ฉีดเข้าเส้นเลือดไปปุ๊บร่างกายได้นำไปใช้เลยไม่มีสารตกค้างแต่อย่างใด
แล้วนี่เราถ้าสมมติว่ามันจะเห็นผลเนี่ยคือยังไงครับมันจะ
ตัวนี้หลังฉีดไป3วันจะรู้สึกว่าผิวนุ่มลุ่มชุ่มชื้นขึ้น มีน้ำใต้ผิวมากขึ้นดูผิวไม่แห้งดูผิวแข็งแรงขึ้นครับผม
อ๋อ
อันนี้จะเห็นผลทันทีหลังฉีดไป3วัน
แล้วมี แล้ว ข้อควรปฏิบัติล่ะครับหลังจากนี้ล่ะครับ
หลังจากนี้ข้อควรปฏิบัติส่วนใหญ่แล้วจะให้งดแอลกอฮอล์ 24 ชั่วโมงครับเพื่อให้วิตามินทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
ใช่ครับ
อืมเข้าใจนะครับแล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรากลับไปโดนแดดโดนอะไรเหมือนเดิมเนี่ยมันจะกลับมาคล้ำเหมือนเดิมไหมครับ
ก็มีครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับที่เราดูแลตัวเองด้วยถ้ายิ่งได้รับวิตามินไปก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของ แรงสี UV ได้ระดับหนึ่ง ครับผมแต่ว่าถ้าให้หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงได้ครับแต่ว่าถ้าชีวิตประจำวันเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเราใช้เป็นตัวพวกครีมกันแดดอะไรใช้ร่วมด้วยครับจะดีมาก
อ๋อ อ๋อก็คือต้องใช้กับพวกกับครีมกันแดดแล้วก็พวกทาวิตามินรวมนะครับ
ๆใช่ครับ ถูกต้องครับ
จะช่วยในเพิ่มประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อขอบคุณมากนะครับ
ครับผมในส่วนตัวนี้ลูกค้าฉีดเป็น โบท็อกรักแร้ไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังฉีดไป3วันโบท็อกจะทำงานอย่างไรบ้างแต่ว่าในตัว แจ้งได้แล้วว่ามีในส่วนของการลดเหงื่อลดกลิ่นนะครับ จะช่วยได้ดีมากๆสำหรับคนที่มีกลิ่นกายเยอะๆมากๆแรงๆแล้วก็คนที่ชอบออกกำลังกายที่มีเหงื่อ เขาจะช่วยระงับในส่วนนี้ได้ดีมากๆเลยครับ
อ๋อครับผมเดี๋ยวเราจะมาติดตามรีวิวภายใน3วันนี้นะครับ
ครับผมครั
ขอบคุณมากนะครับ
บ ครับตอนนี้จะเป็นการ คลีนหน้าแล้วเรียบร้อยเนาะแต่ตัวนี้จะเป็นการทำ whitening นะครับ ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าการ Mark AHA นะครับ ไหนลองขอฟังเสียงทรีทเมนต์ สวยหน่อยครับ นี่คือการขั้นตอนอะไรครับพี่บี
ตัวนี้การลง AHA นะคะ ตัวนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ ตัวนี้จะรู้สึกแสบๆคันๆหน้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาทิ้งไว้ 5 นาทีค่ะ
ครับผม คือตอนนี้ขั้นตอนแรกนะ เดี๋ยวเรามาติดตาม ชมขั้นตอนต่อไปนะครับ 5 นาที
รู้สึกว่าขาวรู้สึกว่าขาวเป็นทันทีนะครับตอนนี้
<laughs> อย่าง <laughs> โอเวอร์ ออกนะครับเพราะว่า
นะครับ
เราต้องทำการสแกนทุกครั้งก่อนที่จะให้ลูกค้าได้รับ ตัว โบท็อกตัวนี้ไปก็คือตรวจสอบเป็นสินค้าที่ ถูกต้องมีอย.ดูแลโดยเฉพาะแพทย์เฉพาะทางเท่านั้นนะครับ
นะครับแล้วก็กดเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ อ๋อ
ครับผมตอนนี้ทำทรีทเมนต์เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกสบายหน้าไหม
สบายมากเลยครับแบบโล่งเย็นสบายหน้ามากตอนนี้เราจะทำอะไรต่อไปครับคุณลิน
ต่อไปนะครับลูกค้าเป็น ฉีด จะดูแลไปในส่วนของการระงับกลิ่นกายระงับเหงื่อมีลูกค้าเป็นคนที่มีกลิ่นเนาะ
ใช่ครับเพราะตัวผมบอมเองนะครับที่มาวันนี้ก็คือเขาบอกว่าคนรอบข้างว่าผมอะกลิ่นตัวแรงมากเนี่ยครับผมก็เลยมาปรึกษานะครับเขาเลยบอกว่าแนะนำนะครับผมเป็นขนาด
ก็คือ
200U
ตอนนี้ 200U จะแบ่งฉีดได้นะครับเราจะดูแลในส่วนของรักแร้ข้างละ 50U นะครับส่วนอีก 100U ประมาณ 100U เราจะมาใช้ในเรื่องของการเรียบกรอบหน้าและก็เก็บริ้วรอยตีนกาหน้าผากระหว่างคิ้วนะครับตัวนี้สแกนกล่องเรียบร้อยครับของแท้แน่นอนทำการแคปหน้าจอและสแกนกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวส่งไปให้ลูกค้าเรียบร้อยครับต่อไปเราจะไปดูแลในส่วนของ รักแร้ได้เลยครับ
และที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับเพื่อนผมใจดีมากๆนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมสำหรับนะครับ <laughs> เฉพาะผมคนเดียว
สีเลยอ่ะเออมีแต่หน้าผากอะ ส่วนมากผู้ชายอันนี้คือริ้วรอยก่อนใช่ไหม
นะริ้วรอยก่อน
ขอประเดิมอย่างหนึ่งก่อนแล้วกันริ้วรอยนี่
อ่ะเอาอะไรก่อนดีอ่ะคุณหมอ
กรามก่อนเลยนะ
อากราบ
อันนี้ริ้วรอยนะ
ครับ
เดี๋ยวสะดุ้งรู้หรือปลิวเลยนะ
อันนี้คือใส่แล้วก็คือหล่อแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ยหล่ออยู่แล้ว
นี่
เจอหมอเราก็นะ อ่ะกรามค่ะถ้างั้น
กรามนะ
เป็นไรเป็นไร
ตอนนี้เราจะฉีดกรามนะครับ เพื่อให้ดูหน้า เพื่อให้หน้าดูวีดูเชฟ
กัดกรามได้เลยนะคะ กัดค้างไว้ได้เลยนะคะ
200 ยู 1 ขวดผสม
2.5
2.5 นะครับ
มันก็จะได้เกินมานิดนึง ถ้าเหมาขวดมันก็จะได้เกินมา เดี๋ยวจะดึงให้หมดเลย ดูดให้หมดเลย
เอาละครับตอนนี้นะครับ หลังจากที่นะครับเราทำนะครับเมโสกับโบท็อกเรียบร้อยนะครับผมที่หน้าแล้วก็รักแร้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ครับก็จะเป็นสภาพนะครับหลังจากนี้นะครับนี่ครับ เราจะมาดูนะครับอัปเดตกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากนี้ที่บอมทำนะครับ ก็จะมีตรงแก้มนะครับ แล้วก็ตรงคางนะครับ แล้วก็หน้าผากแล้วก็ตรงรอยนะครับตีนกานะครับตอนนี้เราจะมาดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ครับเราก็ทำเสร็จกันแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าสบายหน้ามากเลยครับ ตอนนี้นี่ครับ consult น่ารักมากเลยครับ เอาละครับผมตอนนี้ครับเราจะกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวจะมา keep in touch ให้ดูนะครับผมวันต่อไปนะครับ เอาละครับตอนนี้ครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วครับ ผมก็กลับมาที่บ้านนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวนะครับจะไปอาบน้ำล้างหน้าครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้รอยแดงๆก็เริ่มหายแล้วนะครับ สวัสดีครับ หลังจากนะครับผมเมื่อวานนะครับ ที่บอมนะครับได้พูดเกริ่นไปเมื่อวานนะครับบอกว่าหลังจากจะทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ หน้าก็ดูฉ่ำขึ้นครับตอนเช้าครับ ปกติจะเป็นคนนอนดึกครับผม ก็รู้สึกว่าตอนเช้าๆขึ้นมายังไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าตอนนี้ครับ ก็2 โมงกว่าๆแล้วครับ ไปส่งน้องไปโรงเรียนก็ หน้าก็ยังโอเคนะครับผมดูใสดูฉ่ำขึ้นอยู่ครับ ส่วนนะครับ การที่ไปทำโบท็อกซ์นะครับที่รักแร้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วก็คือโดยปัญหาบอกเองนะครับ ก็คือเป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรงนะครับผมแล้วก็แบบเหงื่อออกเป็นคนที่แบบขี้ร้อนเยอะมากครับผมแล้วแบบเวลาเราเป็นคนชอบออกกำลังกาย หรือว่าเวลาที่เราไปทำกิจกรรมนี้ครับผมจะเป็นคนที่มีเหงื่อออกเยอะนะครับ อันนี้แล้ววันนี้ลองรู้สึกว่านะครับ ตอนนี้ช่วงเช้าที่ลองทำคือแบบมีการ test โดยการวิ่งออกกำลังกายนะครับผมแล้วก็ test ดูเหงื่อครับว่ามันจะออกไหมมันจะมีกลิ่นไหมก็สรุปว่ายังไม่มีกลิ่นครับโอเคขึ้นครับผม รู้สึกว่าประทับใจอยู่ครับ แต่ถามว่าประสิทธิภาพถามว่านานแค่ไหนนะครับเขาก็บอกว่าระยะการฉีดโบท็อกซ์1ครั้ง ไม่แน่ใจว่าเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณหลัก4-5 เดือนหรือเปล่านะครับต่อ1ครั้งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าประสิทธิภาพนะครับจะได้นานขนาดไหนนะครับ ส่วนการฉีดเมื่อวานถามว่าเจ็บไหม ก็เมื่อวานนี้เจ็บไหมก็เหมือนมดกัดนะครับความรู้สึกไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะครับแต่หรือว่าไม่รู้เป็นเพราะตัวผมเองหรือเปล่าแบบทนกับความเจ็บได้หรือเปล่าเป็นพวกโรคซาดิสแบบทนความเจ็บหรือเปล่านะครับแต่ว่าเมื่อวานที่หมอเขาก็ถามอยู่ว่าเวลาตอนที่จะฉีด ฉีดที่หน้านะครับเมื่อวานนะครับตรงเนี้ยตรงหน้าเขาถามว่าจะให้ฉีดแบบยาชาไหมหรือว่าประคบเย็นไปเลยเราก็ไม่รู้นะครับว่าครั้งแรกของเราเนี่ยทำไปยังไงเราก็บอกว่าเราไม่รู้เอาเป็นประคบเย็นไปเลยก็ได้ครับเพราะว่ามันคงไม่ได้เพราะฉีดยาชามันก็ต้องเจ็บ2ครั้ง นั่นแหละครับเราก็แบบทำนะมันก็มีความรู้สึกความรู้สึกก็คือเหมือนอารมณ์ที่ หน้าโดนอะไรแบบเข็มเล็กๆแล้วมดมากัดนะผมกัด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 เมื่อวานจะเห็นที่เห็นนะจะเห็นเป็นรอยแดงๆครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ เยอะมากครับผมตอนนี้อาจจะมีเป็นรอยอยู่นิดนึงนะครับนี่ นะครับ เอาละครับสำหรับนะครับวันนี้นะครับก็มาเล่าประสบการณ์มานั่งเล่านะครับเรื่องราวให้ฟังนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ต้องการอยากไปทำนะครับเกี่ยวกับพวกทำโบท็อกซ์ลดกลิ่นนะครับหรือว่าอยากไปทำเกี่ยวกับพวกทำวิตามินทำผิวใสอะไรครับผมก็มาเล่าสู่ประสบการณ์ฟังครับอันนี้นะครับที่มาเล่านะครับเราก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแต่เป็นการเอามาเล่าสู่ประสบการณ์กันฟังนะครับผมหากใครนะครับเคยทำอะไรหรืออยากมีอะไรนะครับมาคอมเมนต์นะครับดีๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเจอกันใน EP หน้าคลิปหน้าครับวันนี้ก็สวัสดีครับ